สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็ได้มีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐนะครับ ก็คือตัวรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี นะซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงผู้บริโภคเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อการจับจ่ายใช้สอยนะครับต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างไรนะปรากฏว่าก็ออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราอาจจะงงกันนะครับถึงแม้ว่าจะออกมาในทิศทางที่ดีเนี่ยมันก็ส่งผลให้สกุล ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะแล้วก็ราคาทองคำเนี่ยก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแต่ว่าในภาพรวมนะครับถ้าเกิดว่าเราดูกรอบภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบ sideway ครับไม่ไปไหนเลยทั้ง ยู เอส Index แล้วก็ตัวราคาทองคำเองนะครับเพราะว่าคาดว่าวันนี้นะครับราคาน่าจะรอการประกาศข้อมูลสำคัญหลักๆเลยนะครับมีสามตัวด้วยกันนะครับสำหรับทางฝั่งสหรัฐนะเริ่มต้นที่ หนึ่งทุ่มตรงนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขรายงานจำนวนใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับซึ่งคาดการออกมาแย่ลงนะนะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวยอดขายบ้านใหม่นะครับคาดการออกมาแย่ลงเช่นกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าสองตัวนี้ออกมาแย่ลงนะครับอาจจะผลักดันให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยตัวอ่อนค่าลงนะครับส่วนสินทรัพย์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นยูโรปอนด์นะครับหรือว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับในช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับเน้นนะว่าหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับเพราะว่าในค่ำคืนนี้นะครับจะมีอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับที่คาดว่าตลาดจะต้องติดตามเลยนะครับก็คือการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของทาง FED หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะซึ่งคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออาจจะปรับจาก ห้าจุดสองห้า เป็น ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ FED รวมถึงคุณเจอโรม พาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่า ไอ้ตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่มันปรับตัวลดลงเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของ FED นะครับเพราะว่า FED เองเนี่ยอยากให้ตัวเลขเนี่ยลงมาเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าเขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับแนวโน้มที่จะทำให้เงินเฟ้อลดลงเนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็ยังคงมั่นใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะไม่เสียหายมากนัก จากการที่ FED ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราคาดการณ์นะครับดูว่าน่าจะขึ้นถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยก็มีโอกาสส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์สามารถกลับมาปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับได้ในค่ำคืนนี้นะเน้นว่าตีหนึ่งของวันพฤหัสหรือว่าตีตีหนึ่งคืนนี้นั่นเองนะครับก็ให้ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยนะแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับช่วงตีหนึ่งครึ่งเนี่ยก็จะมีการ แถลงข่าวนะครับสำหรับคุณเจอโรม พาวเวลนะก็จะคอยตอบคำถามนะครับตอบปัญหาสำหรับ นโยบายการเงินของ FED ในอนาคตว่าจะมีอย่างไรบ้างนะครับก็หลักๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณโพเวลบอกว่าย้ำว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยตัวลงลงได้นะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับแต่อีกในหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า คุณพาเวลเนี่ยได้ส่งสัญญาณในการชะลอดอกเบี้ยนะครับรวมถึงลดดอกเบี้ยแล้วในสำหรับการประชุมครั้งถัดไปในปีนี้นะครับตรงนี้อาจจะทำให้ ยู เอส กลับมาอ่อนฮวบลงได้นะครับแล้วก็ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราต้องระวังสองช็อตนะฮะสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหนึ่งคือตอนตัวเลขดอกเบี้ยออกนะครับสองคือตอนที่มีการแถลงข่าวนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับที่เราจะต้องระมัดระวังกันนะครับสำหรับในทางเทคนิคนะครับขออนุญาตไปที่ราคา ยู เอส Index กันก่อนนะครับ นะครับตอนแรกผมคาดการณ์ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสจะวิ่งเป็น triangle นะครับแต่ดูเหมือนว่ากลับขึ้นมา test แบบนี้เนี่ยครับเราไม่ลงต่อนะครับก็แปลว่ามีโอกาสที่จะฟอร์มตัวเป็นอีก pattern หนึ่งนะครับก็คือตัว falling wedge นะครับรวมถึงเป็นสามเหลี่ยมได้เช่นกันนะครับคือวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ sideway ไม่ไปไหนนะครับก็ให้ระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่าราคานะครับสามารถปรับตัวขึ้นได้จากการที่ FED ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับแนวต้านตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับให้ระมัดระวังเอาไปด้วยนะสำหรับทองคำนะครับในวันนี้เนี่ย นะครับแนวต้านสำคัญเนี่ยผมให้ไว้เป็นโซนแล้วกันนะครับก็คือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับหน้า sell ยังพอที่จะ หาจังหวะทำกำไรได้นะครับโดยที่มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับส่วนฝั่ง buy นะครับถ้าจะ confirm ว่าขึ้นต่อจริงๆเนี่ยนะครับสำหรับการย่อชุดนี้นะควรจะต้องยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพิจารณาหาจังหวะในการทำกำไรฝั่ง buy ทีหนึ่งน่าจะปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับอันนี้เป็นเทคนิคราคาทองคำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะก็จะเป็นตัวราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยก็ ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลักๆแล้วนะครับเท่าที่ดูมานะก็อ่าหนึ่งเลยความต้องการในการใช้น้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างสูงขึ้นนะครับผมยังคงให้เป็นแนวต้านเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณในการกลับตัวสามารถหาจังหวะในการเทรดสั้นๆได้นะครับถือประมาณ หกถึงสิบ เหรียญนะครับสำหรับการย่อตัวลงของราคาน้ำมันนะครับแล้วก็สำหรับปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ มีข่าวส่งอีกนะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับก็มีล่าสุดนะฮะ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า จี ดี พี โลกเนี่ยมีโอกาสเติบโตขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็เป็นตัวเลขที่ออกมาดีกว่าครั้งก่อนนะครับแล้วก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วนะครับต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้ที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ย เกิดจากความต้องการในการใช้น้ำมันที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยสามารถปรับตัวพุ่งสูงขึ้นได้นั่นเองครับโอเคครับวันนี้นะฮะข่าวสารค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มตั้งแต่ช่วง หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับจนถึงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับจนถึงช่วงตีหนึ่งเลยยังไงก็ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยนะครับส่วนใครเทรดช่วงบ่ายก็แนะนำให้เก็บสั้นๆนะครับจะถือยาวมากกว่านี้ตลาดอาจจะรอดูสถานการณ์นะครับแล้วก็วิ่งในช่วงกลางคืนนั่นเองครับโอเคยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่พรุ่งนี้ขอบคุณครับ